สวัสดีค่ะ นี่คือการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธ ดิฉันสุรีพร สิริมหาสาคร อาจารย์ใหญ่โรงเรียนสอนภาษาพระพรค่ะ วันแรงงานแห่งชาติตรงกับวันที่หนึ่งพฤษภาคมของทุกปี เป็นวันที่ระลึกถึงผู้ใช้แรงงาน ซึ่งในต่างประเทศมีวันแรงงานมานานแล้ว โดยเรียกว่าวันเมเดย์ วันแรงงานมีจุดประสงค์เพื่อให้ความสำคัญกับผู้ใช้แรงงาน ซึ่งเป็นฝ่ายผลิตที่สำคัญในการช่วยส่งเสริมพัฒนาระบบเศรษฐกิจของประเทศ เมื่อวันเวลาผ่านไป ระบบอุตสาหกรรมเริ่มเข้าสู่หลายประเทศ จึงมีการเปลี่ยนเป็นวันหยุดตามประเพณีทั่วไป โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเตือนใจให้ประชาชนเห็นความสำคัญของผู้ใช้แรงงาน ที่เป็นผู้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ต่อมาจึงถือเอาวันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นวันแรงงานสากล และได้สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ในระบบเศรษฐกิจ แรงงานถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดผลผลิต พลังของผู้ใช้แรงงานจะแฝงอยู่ในผลผลิตทุกชิ้น ดังนั้น ความมั่นคงก้าวหน้าหรือความอ่อนแอทางเศรษฐกิจ แรงงานย่อมมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมาก แต่ในความเป็นจริงแล้ว ยังมีผู้ใช้แรงงานที่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากนายจ้าง ทั้งในด้านผลประโยชน์ ค่าตอบแทน และสวัสดิการ ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อห้าสิบแปดกล่าวว่า ฉะนั้นพี่น้องที่รักของข้าพเจ้าจงมั่นคงอยู่ อย่าหวั่นไหว จงทำงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้บริบูรณ์ทุกเวลา ท่านทั้งหลายพึงรู้ว่าในองค์พระผู้เป็นเจ้า การตรากตรำของท่านจะไม่ไร้ประโยชน์ พระเจ้าต้องการให้เราทำงานด้วยความสัตย์ซื่อ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งใด ก็ให้เราทำงานอย่างสุดกำลัง ด้วยความตั้งใจและเต็มใจ เหมือนกระทำถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า และพัฒนาความรู้ความสามารถของตัวเองอยู่เสมอ ในฐานะลูกจ้าง พระเจ้าต้องการให้เชื่อฟังเจ้านายหรือหัวหน้า เพราะว่าการเชื่อฟังจะนำมาซึ่งพระพรและความสำเร็จ ในฐานะนายจ้างก็ต้องดูแลลูกจ้าง มีความยุติธรรม ไม่เอาเปรียบลูกจ้าง และที่สำคัญคือ เห็นคุณค่าชีวิตของผู้ใช้แรงงานทุกคน ยามดีใช้ ยามไข้รักษา เราไม่ต้องการผลผลิตจากแรงงานของพวกเขาอย่างเดียว แต่เราอยากเห็นพวกเขาทำงานโดยใช้หัวใจ และใช้คุณค่าในชีวิต สร้างสิ่งดีๆ เพื่อผู้อื่นด้วย ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ใช้แรงงานทุกคน เนื่องในวันแรงงานแห่งชาติปีนี้ สู้ๆต่อไปนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ กับการเฝ้าเดี่ยว อาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ